ดีจ้าสวัสดีครับพี่น้องป้องไปทักทาย FC สุขสุขคนบัด มาเด้อกินข้าวกับ ตำบักหุ่งผักสายบัว ไปกวดเฮี้ยนลวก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 ว่าหันก็เลย ทั้งสิจามทั้งสิสมัครอยู่นี่ล่ะ ปาดคือหลายแท้เปา เขาจะกินเบิดเดี๋ยวนี้
30 บาทเนาะ
ส้มตำซื้อทุกคน ส้มตำซื้อมา
วันนี้เราจะ
เดี๋ยวช้อนมาดิ เดี๋ยวช้อนมาไป พี่น้องป้องไป ส้มตำผักสายบัว มาฮอดก็ได้กินแล้วได้สายบัว
มาเอาสิ
โอ้ยระเบิง ระเบิงอัน เถียงน้าหน่อยยายบนฮุกฮุกพี่น้อง บัดนี้เขาเอาอันนั้นยายบนออกเบิดเอาโลด เขาเอาอันหนวดแล้วสูงแล้วสีออก ดูกซ้ายตัดทิมเบิดว่ามันหกโอ้ยมันละตายทิมเบิดเอาโลดบานพี่น้องเอ้ย
แต่พี่บอกว่ามันลุกตา
มันโลกหยังมันสิโลกอีหยังก็ เขาประดับให้มันลุ่มลื่นให้มันนั่น
ไม่สวยนะ
ผัดอันต้นแนวคนเอาไว้ผัดไปตัดทิมผัดหญ้าผัดบ่พากันตัดโอ้เงือดสมอง ทั้งตาทั้งหลาน หญ้าบ่ตัด หญ้าบ่เอาออกไปเอา ต้นนั้นคนออกมานี่แหม่ มากินแม่เปล่า กินมาล่ะ เอาอายอะไรเล่ามา
ไอ้ข้อง
อ้าวแล้วบอกว่าอยากได้ตังค์ทำคลิปไปทำดิ
มาแม่เร็วมาทุกครับ FC ก่อน
ไปดูครับแป๊บเดียวเอง
อยากอาย
มาทุกครับ FC ก่อนเร็วๆ
ไป
ไปดูครับ
สวัสดีครับ
บอกดังเขาไม่ได้ยินเนี่ยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ FC ทุกคนยายยายป้าป้า
ไอ้เปาออกค่ะ
ของฟางกับว่านั่น
ไอ้หนูเขิน
กินอะไร เอาไหน
เขินเหรอ
ดึงดีๆดึงดีๆ
ตั้งแต่ปอยังไม่เขินพี่วาเขินอ่ะ
หวาน
ดูเรื่อง
ถ้าเราบอกว่าของยายบน
พี่ฝนนี่
โอ้ยบุ๋มผ่าห่อเขามึงแม่ มึงซักเกี่ยวผ่าห่อเขามึง ก็จังขาวคักแท้
มา
เอาเปล่า
มา
ไม่เปล่า
มาหา
แม่หานางจะตายเจ็บ
วางใส่ยังสละ
นั่งใกล้เปิดเทอมแล้วฮะ
เปิดทำไมยังไม่ทันนิดนิดนิด
เสียแล้วก็หอบเอาไปกองพุ่นน่ะถ้าเผาพุ่นน่ะ
ยังว่าทันแล้วเหลือขังนี่อีก
โอ้โอ้โอ้โห พี่น้องเอ้ยต้นไม้ตายเบิด ต้นไม้ตายแต่ว่าหญ้ายัง
เดี๋ยวก็ตัดมาพอ ตัดเสร็จไป
มาตายมาพากันตัดไหม มันนี่เอาเหล็ก ย้ายไปถิ่มใส่หมูบัดเนี่ย เขาเห็นมันสวยมันงาม เราว่ามันหกมาขนขวางประดับคนถิ่มปัดเอาอันหญ้าไว้โอ้ยสมอง สมองแต่ละคน ห่อนเอา
แบบ
ตกออกมาอีกแล้ว
เอาจริง
เมื่อคืนไม่ได้นอนมันทำอะไร
โอเค บางเล่นเขา บอกแค่
บีบไข่เหาสิ
เราเห็น ลวกกำนึง กินน้ำก็ข้าวปั้น ฟองไปไทยนาติ
เออดิ
ฟองไปไทยนาติ
นะ
มันวาน มือเขาวานเขามันหนีเอารถมาปั่นเองมัน หนูก็เลยบ้าน จ้างเขาก็จ้างเขาเสียมีค่าทำการเลย
เอามาก็ต้องถามยาย
ว้ายรถตะหมู
แล้วสมมติไปยัง
จ่ายเงินให้ตะหมู เติมแต่น้ำมันตะหมูบอก
รถหมูไปยังยายเป็นผู้จม
ตะหมูบอกแล้วเรื่องมันไม่เกี่ยวกันแล้วว่า รถนี้เป็นของ
ส่วนรวม
ไม่ใช่เป็นของตะหมูตะหมูพูด
ฝนตกห้ามมาสุดทางเลย น้องเอ้ย มันหวานว่าเปล่า สำหรับมึงอะพอดียายบ่เอาเลยยายบ่มัก ตำปลาร้าใส่น้ำตาล
นั่งดีๆเถอะ
เจ๊บอกให้เปิดหลอดท้ายน้ำมันหรอก
เอ้า หัวบัว ฟางถ้ามันหามันก็หมดไปมันชอบสกปรกเหรอ เปามึงนี่กินแต่น้ำเย็น อากาศมันเย็น
เดี๋ยวไปกินตะน้ำเย็นเลยเด้อเปล่าเอ้ยมึงภูมิแพ้อยู่มึงไอบ่เศร้าเด้
เย็นมามันบ่ได้นอน เย็นมาไม่ได้นอนลูกพอแล้วจิตสสี่แก้วห้าแก้วแล้วไปเอาน้ำธรรมดาลูก หนูคิดเห็นตอนตัวเองไอ สองแก้วแล้วตีมันกินนั่น นี่ได้จังน้อยมันก็สีเขียวเกวียนน้ำแข็งใสเห็นตัว โกโก้ร้อน
ไปจานไปทางไหนมั้ง
เกมกระโดดไอ้นั่นนั่น
เกี่ยวหญ้าไปให้งัวตัว
พี่บอลขอเล่นเกมกระโดดไอ้นั่นนั่น
บอกบางหนึ่งซื้อใบตัดมานะมันมาตัด
เด็ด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 
บอกมันซื้อใบตัดไหมมาพร้อม
เด็ด
มาตัดได้บ่ใบตัดน่ะ ใบตัดเก่าอ่ะ
หนูก็ลูกก็เห็นมันตัดไปแล้วชุดหนึ่งอันนี้ฝนลงมามันก็เตะมันก็เห็นขึ้นมา
ก็ได้แต่ว่าไม่ได้ เนี่ย
กูตัดเองกูตัดมาจำๆเลย
ฮะ
พี่ตัดจำๆหรอกพี่ขุดปลูกผักปลูกอันนั้น
ยานี่ ยามันว่ามันจงไว้ให้งัวน้อยมันเอาไปแล้วเที่ยวนึงน่ะพรมาเอา
เอามารวมกันกลายเป็นไม่ได้
บ่จงหรอกกูสิตัดออกเบิ่น่ะ
ได้ก็เอามารวมกันกลายเป็นไม่ได้
มันจงอะไรน่ะ หน้าบ้านก็หกตัวเดี๋ยวต้นไม้มาลงด้วย
ระบบ กลายเป็นไม่ได้
ว่าที่แรกน่ะเขาว่าบ่เห็นตัดไว้เอาไปให้งัวน้อยมันก็เลยบ่ได้ตัด
เปล่ายี่ไม่ให้เล่นตลอดชีวิต
จ้าเราก็เลยบ่เอ็ดเราก็เลยเอ็ดแต่หลังบ้านกับ
ตอนนี้ด้วยไม่ได้เล่น
หมองนี้
ทุกวันทุกวันทุกวัน
อะไรอ่ะ
งา กูลงกูหลาบพวกนั้นเครื่องฟงเครื่องฟ้าที่ตัดออกเบิ่นตัว หกเอาก็รอกก็เบี้ย
เป่ายาเอ็ดเขาหาเฮาอยู่
มึงกินดอกเตะ
เป่ายายถามว่าอิ่มหรือยัง
ฮะ กินแน่เหลือบักหลาย
เดี๋ยวบอกเอามันจะกิน ของก็ไม่ได้ยัง
ไอ้ข้าวบางน้อย
กินกับหยัง
ตำบักหุ่งคือเก่าละ
ของก็ไม่ได้หยัง ขนมยายซื้อมาให้อยู่อ่ะ
ได้ลองกินอันนี้ถือไหม ถือจัง อ่ะ เนี่ย ทำไมมันเป็นไร มันก็อร่อยอยู่นี่
ไม่เผ็ดหรอกมันหวาน ตำบักหุ่งเนี่ยยังใส่น้ำตาลใส่กระหมกปลาแดกใส่น้ำตาล
มันเป็นไร โอ้โห พอดีสำหรับหนู ให้ FC เห็นหน้าหน่อยดิ
FC เป็นคนยังไง FC เป็นคนยังไง
ไม่รู้
ไม่รู้ ยายศรีวาลัยไงฝากตังค์มาให้เปาซื้อขนมนั่ง2 ครั้งแล้ว
ใคร
ยายศรีวาลัยอ่ะขอบคุณเด็กถามหายายศรีวาลัยสิสบายดีไหมคุณยายถามสิ ยายดูอยู่ด้วยน่ะ
แบบ
ยายสิบอะไรสบายดีไหมว่า
ยายดีอะไรสบายดีไหม
กินข้าวหมดแล้วเหรอ
แม่หาย ก็อยู่ในร้านเนี่ย
ไปถาม ไปถาม ไปถามแม่ไปไหน
หนู เป็นคนทำกระเป๋า
ยังคอยขายหัวกบอยู่ ดอกบัวแดงเต็มใจอยู่ บัวแดงเต็มสาอยู่พี่น้อง น้องกองไป
ปลาเต็มสระ
ดอกบัวแดง
ตัดหนอนไม้ออกหมดเลย ตัดหนอนไม้ออก
ว่าเอาบักจกแหละ
บ้าไปหน่อย มันหอย
แม่ได้เอาบักจกเข้าไปบ่
อยู่ดีแล้วจังใดจังไปตัดมันโหนกูดูกีดิดระเบิดเลย
ฮะ
นู่นใช่น้ำไม่ตรงนู่น
เอาบักจก
มันเน่าบ่แล้วบ่ได้เอามากูจะขอมาแต่
เบาอย่าไปกินเล่น
กันไกลตัดต้นไม้คุณเปียงอยู่ใส่เปียง เนาะเปียงกูสิตัดอันนี้กินเขาแล้ว ตัดอันเครื่องฟ้าครับ กุหลาบออก ถามลุงออกไปปะ ไกลตัดต้นไม้อยู่ใส่ ถามลุงออกว่ากรรไกรตัดต้นไม้อยู่ไหนยายจะเอาตัด กุหลาบ
มันร้อนแล้ว
กันแนวคนให้เอาถิ่มเอาถิ่ม แนวคนมาให้เอาถิ่มฮักกันเอาถิ่ม เขาสีอะซัวสีเลี้ยง ซัวสีเลี้ยงมันแพมันยาวจังเลยไปเล่าถิ่ม
กินอะไร
หรือเขาขามาน่ะ เป็นอะไร เป็นอะไร ลมอยู่ใส่ บ้านหัวแตกอะติบ้านเนี่ยบ้านไหนถือ ต้มกระแทกอะมึงแลนเห็นหยัง แสดงว่า พื้นเปียกได้ไหนมันบ่ กระเบื้องเตะ
ตกลบขึ้นล้น
ไปเมินกระล่มกระเบื้องเตะ ระวังหัวฟาดพื้นตายเด้อสิบอกให้
จุดจบไม่ดีเลย
เขาไม่เห็นหรอก
กูกลัวไว้ ในตู้น้ำกันเบิดล่ะคันมันบ่พากันเอามา มันเอาอหยังตัดกันน่ะ กระบองเพชรก็ออกดอก ดอกงามก็อีตายบ่รักษามัน อิ่มแล้วฟัง แมงตามึงออกกินเลย กินเบิดบ่มึง
เฮ้ย
เข้าใจในไหมล่ะมันจังบ่เผ็ด
เสร็จแล้ว เอาของเอาไปเอาเนาะ
ฮะ
ไปเอาน้ำก่อน
กินแต่น้ำเย็นหลายโอ้ยสวมตกล่างนี่ล่ะ ลุงเผาไปหยังไปดี ไปดีไปดีไปหยังไปหยัง โอ้ ลุงเผากับป้าบุญลูกผู้พี่มาแตะบ้านปี บ่พอกันโดนคนละบ้านเด้ เพิ่นเป็นลูกผู้พี่ พอเพิ่นเป็นพี่ไส้เป็นพี่ไส้พอยายบุญ เห็นไหม
แม่หา
บ่เห็นเอาไปไว้ใส่บุ ต้องให้โจ๊ดแจ้งตัดแจ้งเหรอ
ร้านตะท้อยบ่มีขายติใบมีดอะไปใบตัดอะ
ตามพญมึก150 200 300ไม่เบิด
โอ้
สิบล้อนี่แล่นโสตายเป็นตะนาย มะม่วงยายตันหมดแล้วเหรอ
มา
มะม่วงยายสันบายหมดแล้วเหรอ
ยัง
ฮะ
มีอยู่
ยายเอไปกี่ช้อนแม่เสียบปลั๊กไว้ทุกวันเลย
ต้นไม้บนตายบ่เลยพี่น้อง แรงๆบ้างค่ะ เขาบ่หดให้
กระเป๋าอ่ะเนี่ยล้วงไม่ได้เนี่ยเสียบปลั๊กไฟไฟจะช็อต
นั่งต้นใดที่มัน ทน แรง อันที่บ่ทนแรงก็เรียบร้อยตายเรียบร้อยโรงเรียนกิน
รอดไปข้างหลังอยู่แหละ หาลูกแต่เบิ้งบ่
มันเอาใบมันเก่ามันก็อยู่หันเลย มันเอาหนีเหรอใส่แล้วเอาไปไว้ใส่บุ ตัดข้าวเดียวน่ะแปลนอะไรรถ คนดอกคนดอกเด็กก็ไปเผาหันตัว โอ้ยน้าบ้านก็เบิดเดียวเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย บอกแล้วว่าคันมาบ้านมืดมันเบิดแนวเฮ็ด เบียกหลายคือหยังนี่แล้วเบิ่ง ต้นไม้ต้นไหลแล้วเบิ่งหกอื้อคืออยู่พุ่นล่ะ น้องป้องไปพุ่นตึงตายกับพ้องกัน ก็ยายบุญ ตัดอัน นั้นถิ่มเบิดเอาโลด เขาฤาษีย่อยๆหอยย้ำยัง เขาฤาษีเทียน อันมันเป็นไม้ฟอกอากาศไหมไม้ประดับฟอกอากาศ ญี่ปุ่นซื้อมาโลตั้ง400พุ่นเด้ มันทำไรของแม่เบิดเลยว่ะ เบิ่งอันนี้บ่หด บ่หดเบิ่งมันก็สิตายพุ่น ดอกงามๆโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาซ้ำนี่ก่อน เลี้ยว หาอุปกรณ์ทำงานต่อละบาดนี้ อาบน้ำทีเดียวมื้อแลงพุ่นละโลด